สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดคนไทยรักต่างวัย
อ่าขี่รถมอเตอร์ไซค์เลาะอีกแล้ว ค่ะ
หลังจากฝนตกเช้า
แม่นหลังจากฝนตกเซาแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีฝนน้อยอยู่ <laughs>
รอหาน้ำท่วมก็สิบ่เห็นหรอก
บ่มีดอกน่าจะบ่มีเนาะแต่แต่ว่าถ้ามื้อมื้อเช้าๆอะน่าจะมีอยู่เห็นว่านะ
โอ้ยฝนตกก็ขี่ออกมาเบิ่งบ่ได้แล้ว
แม่นฝนตกมาก็ฝนตกก็เบิ่งบ่ได้แล้วขี่รถออกมาบ่ได้แล้วเนาะ
ขี่มอไซค์กับรถยนต์มันเนี่ยคนละบรรยากาศ
แม่นคนละบรรยากาศ มอเตอร์ไซค์มันจะคักกว่า <laughs> มันเห็นเห็นเห็นหลายกว่าหั้นนะ
มื้อนี้มาซอยโพธิ์ทองอีกละนะครับ
อือ
มาซอยโพธิ์ทอง
ซอยโพธิ์ทอง อันนี้ซอยโพธิ์ทองบ่
ชื่อโพธิ์ทองแม่น
อืม
บ่มีบรรยากาศแล้วมันเป็นบ้านคนละ
เป็นบ้านคนเลยอ๋อโถน้ำขัง น้ำขังนิดหนึ่งเนาะ
ขังเป็นหย่อมๆเป็นจุดๆ
ป๊าดโถเมื่อกี้อันเห็นเขาเจ้าอันมาหาเก็บอันอีกระปูเด้เนาะ
แม่นยี่กระปูครับอ่าหาจับปลาบืน
บ่ปลาบืนมันเป็นแนวใด
แม่ ปลาบืนก็คือปลามันไหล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 มานำเนี่ย
อ๋อ
มันแล่นมานำนี่มาฮอดไอ้จังซี่เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็เก็บเอา
อืม
อันนี้ซอยนี่ไปซอดออกไปซอยปลาย่าง
บ่
หม่องคลองน้ำ
อืมอ๋อสอดไปคลองน้ำ
แม่นคลองคลองน้ำหม่อง
อืม
หม่องพ่อใหญ่นั่นตึกปลาหม่องเฮาไปซื้อปลาน้ำเล่าน่ะ
อืมเราลองไปเบิ่งอีกบ่
อ่าไปอยู่
อาอันนี้รถ
อ่า
รถดูดซ่วม
<laughs> เอฟ เอฟ ซี
อืม
ขาประจำ
ขาประจำ
นี่เด้ฮอดคลองน้ำแล้ว
เออ ถึงแล้ว
เบิ่งว่าเขาเจ้าเขาเจ้าจะเอาลงบ่เดี๋ยวสิจอดเบิ่งทางนี้
อ๋อพอดีตรงสะพานเลยเนาะเรามาซอยนี้เนาะ
แม่นเออซอยป่าย่าง
อืม ซอยไปยัง
รถว่างๆเอ้าเขาเจ้าบ่เอาลงเด้
อ้าวเขาบ่ลงบ่
ไป
เออบ่มีคนลงเนาะ
พาเพิ่นย่างเบิ่งดูพาเพิ่นย่างเบิ่งจักหน่อยบ่มีผู้คนตึกเด้
อืม บ่มีไผมาลงเนาะ
ฝนตกอยู่ก็มัน อั่น เขาเจ้าคือบ่มาลงหนิ
อืม
มันบ่ถูกบ่ บ่มาจักคน
บ่มาจักคน แม่น บ่มาจักคนเลย
โอ้ย อยากลอง อั่น เอา อั่น สะดุ้งเพิ่นลงเดะ คันอยาก คันบ่ คันเพิ่นบ่ว่าให้เนาะ
โอ๊ย เราบ่กล้าแล้วฮะ
น้ำมันก็ไหลอยู่เดะ
ไหล
น้ำมันก็ไหลอยู่ ไหลบ่แรง
ห่าเทื่อเอาลงแล้วมันคาเดะเฮ็ดจั่งใด เจ้าลงลงหนองน้ำแล้วบ่
บ่คามันก็อยู่หั้นล่ะ เบิ่งไอ้ถุงใส่ปลาเขาเจ้า
เออ
ยาวยาวลงมาให้มันมาฮอด
แม่น
ก็คือสะดุ้งตักขึ้นแล้วก็ตักลงให้ ให้ให้มันอยู่ในน้ำ
แม่น แม่น แต่ละคนเขาก็จะเฮ็ดแบบนั้นเบิดเนาะ
แม่น เฮ็ดคือกันเบิด
เออ อันใส่ปลา โอ้ ลมแรงพี่น้องลมพัด
โอ้นี่หลังคาเขาเจ้าเอา อั่น ไอ้ป้ายเดะ
แม่น
ที่ ที่ ที่มันเป็นป้ายมามุงเลย
แม่น
ป้ายหาเสียง ป้ายอิหยังโฆษณาหยังต่างต่าง
ลมแรงพัดใหม่
ซอยป้ายยาง
สาธุ
อือ
คักบ่ บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดี เย็นเย็น เดี๋ยวจักหน่อยฝนก็สิลงอีกละ
ฝนสิบ่รำเราบ่
ห่ำก็เปียกท่อนแล้ว
<laughs>
เปียกก็ไปเปลี่ยนผ้านอนบัดบ่ออกไปไสละ
<laughs> โอ๊ย ลมพัดใหม่ข้อยแล้วบัดนี้
ไป เราไปทางพู้น
ไปทางใด
เดี๋ยวท่าอยู่หั้นล่ะ เดี๋ยวข้อยเอารถมา
โอเค อันทางหลังอันห้อยกุญแจรถยนต์ แล้วขี่มอเตอร์ไซค์
<laughs>
<laughs> เท่บ่ <laughs>
อุ๊ย ๆ ๆ
เอ้า <laughs> คือถิ้มเกิบบ่เนี่ย
มันมึน
อยากใส่แล้วบ่
มันมึน
มาหาเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งว่าซั้นเดะ แต่ว่าบ่มีไผเอาลง อืม
มาย่างลงมาหม้องน้ำน้ำนี่
โอ๊ย
<laughs>
นี่ ทางนี้เขาเจ้าเอาลงอยู่
อ๋อ โว้ นั่นเขาเจ้าบ่ยกอันนั้น เขาเจ้าซ่อมสะดุ้งตัวนั้น
แม่นนั่นส้ม อันนี้ตาผู้นี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งตานี่ยกบัดนี้
เออ ตานี่สิยกให้เบิ่ง สิได้บ่ อึบ
ฮึ ได้ไหม
อึ บ น้ำมันหลายกว่ามันสิวิด
น้ำไหลแรงก่อนเนาะ บ่ได้
บ่ได้เออได้ตัวหนึ่ง
เออ ได้อยู่เดะได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งเนาะ
ได้ตัวหนึ่ง
อือ
อ้อ อันนี้เขาเจ้ามานี่ นี่นี่นี่
อันนี้เขาเจ้าก็มาเดะ
รถ รถ รถจอดนี่มันย่าง
รถบักหลายๆ
ย่างไปเบิ่งแหม
ป๊าโถ โถๆๆ ไป
เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังอยู่หั้น เขาเจ้าซุมกันกินเหล้าติ
น่าจะแม่นบ่ อ๋อ อันนี้เขาก็ลงคือกัน เบิ่งรถจอดบักหลาย อืม คนหลายคักอยู่ตึกนี่ เบิ่งอันนี้ ได้บ่ได้บ่ ได้ไหมได้ไหม ว่าโถสะดุ้งมันใหญ่ยาวเนาะ
ไม้ไม้มันอ่อนมันต้อง
อืม ไม้มันอ่อน
ถ้าเป็นขาเหล็กสิดีบ่เนาะ
<chuckles> บ่ได้
บ่ได้ สรุปแล้วมันไม่ได้เนาะคนเลยบ่เอาลง
อ๋ออยู่ใต้สะพานก็มีผู้หญิงผู้หนึ่งเดะ
อา
<chuckles>
โอ้นอนได้เดะน่ะ
อือ เลาซ่อม ซ่อมสะดุ้ง ไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่ง
ไปเรื่อยๆ
เขาบ่เขาบ่ค่อย อั่น เอาลงเนาะ มันบ่ถูกเนาะ
มันบ่ถูกปลาเขาก็บ่อยากเอาลงแล้ว
อืม นี่ก็บ่ลงนี่ ทางนี้เขาก็บ่ลง นี่เขาก็บ่ลงบ่มีไผมาเลยยาวมายลายไปฮอดพู้น ในที่สุดเราก็มาฮอดหนองสำโรงคือเก่า <chuckles> อันนี้หม้องที่ อั่น เขาเจ้า อั่น เฮ็ดไอ้ลอยกระทงเนาะ
แม่นลอยกระทง
หม้องลอยกระทง น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าบ่
ขึ้นน้ำขึ้น
บ่ อืม
เหมือนกับว่ามันมันเขาจะปล่อยอยู่เดะนี่
บ่ ปล่อยน้ำออก
แม่นเขาปล่อยน้ำออกอยู่
อืม
มามื้อหนึ่งบ่ได้ถ่ายคลิปดอกแต่ว่ามันน้ำน้ำหลายกว่านี้น้ำเต็มเลยล่ะน้ำเต็ม
น้ำหลายกว่านี้ อืม
มื้อเรามาเบิ่งเขาเจ้าถ่ายอ่ามื้อมื้อมาอั่นเบิ่งเขาแล่นว่าวอะนะ
อา
มันน้ำเต็มกว่านี้มันล้นไปตลิ่งพู้นน่ะอันนี้เขาปล่อยน้ำ
อืม เขาน่าจะปล่อยออก ย้านน้ำมันเต็มเนาะ
ปล่อยออก แม่นย้านคูขาดเอาไปเอามายามแล้งก็เลยบ่มีน้ำเห็นบ่ซุปีนี่บ่บ่ได้บ่ได้ย่าง
ย่างลง
มีปีหน้าแล้งที่ผ่านมาที่เราย่างลงไปฮอดพู้นเห็นบ่
แม่น
นี่ล่ะย้านตั้งแต่อั่นขาดมันเป็นหยังค่อยบ่คิดว่าเอาเก็บน้ำไว้ใช้เวลาแล้ง
อืม
ยามหน้าแล้งก็เลยบ่มี
อ้าโถเบื้องต้นอันนี้เขาอันนั้นบ่หรือว่ามัน มันแห้งเองวะ
ต้นฉำฉามันเป็นจั่งซี้ล่ะเวลาเวลามันโลนมันก็โลนออกเบิด
บ่ อ๋อ
เวลาอันนั้นมันก็ป่งขึ้นใหม่คือเก่า
ปลงขึ้นใหม่
แต่ว่าตัวนี้เหมือนกับว่ามันจะตายแล้วเนี่ย
ก็ว่าอยู่
ต้นฉำฉาต้นนี้เหมือนกับว่า
มันจะตายแล้ว
มันบ่ได้เป็นธรรมชาติที่มาเกิดอยู่นี่
อ้อ
เหมือนกับว่าเป็นต้นฉำฉาที่ว่าเอ่อถูกเอ่อเอามาจากหม้องอื่นมาปลูก
ปลูกเอา อืม
มันแห้งเห็นบ่มันแห้ง
แม่นมันแห้ง มีแต่มันสิตาย
มันสิตายตายจริงน่ะ
มันแห้งหมดเลยทางเทิง
อืม โอเค
ไป
ไปไสต่อบัดนี้หรือว่าเอาส่ำนี้ก่อน
เอาส่ำนี้ล่ะ
อืม
ย้านฝนรำ
รำแท้ล่ะ
รำแน่นอน เปียกหมดแล้วห้ำอ่ะ
อ่า
<laughs> เห็นบ่
ห้ำเปียกบ่เปียกแต่ห้ำเด้
<laughs>
ฮี่ก็เปียก
ห้ำกับเปียก <laughs> มาเบิ่งโซเฟอร์รถก่อย
อืม
<laughs> คักเนาะ
คนขับพลขับ
คนละขับ
ขับตลอดเวลาครับพี่น้องบ่แม่นขับตั้งแต่ยามกลางเว็น
อืม อ่ะแม่นหยัง
ยามใดก็เป็นแต่ผู้ขับนี่ล่ะบ่ได้เป็นผู้ซ้อนจักเทื่อ
ยามใดเป็นแต่ผู้ขับ บ่
แต่ว่าเพิ่นเนี่ยก็อยากเป็นผู้ซ้อนอยากเป็นผู้อั่นนั่งซื่อๆนอนซื่อๆอยู่
<laughs>
<laughs>
โอ้ย
เอ้าขับไปเห็นบ่เจ้านอนหลับบ่นั่น
<laughs>
ขับไปเออข้อยก็ขับไปเจ้าก็นอนหลับ นอนหลับไปเป็นหมู่
บ่
อา
บ่ได้หลับเด้
เออบ่หลับดอก
บ่ค่อยหลับหรอก <laughs>
บ่ใครหลับดอก <chuckles>
อ่ะ
อา
ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ตอนนี้อยู่ในกกซุมซา
อะเจอกันคลิปต่อไปเนาะ
นี่ พ้อกันคลิปใหม่เด้อมื้อนี้ก็คงจบเพียงส่ำนี้เนาะ
อืม ครับไปแล้ว
บ๊ายบาย